สวัสดีครับ วันนี้ผมเข้ามาที่ฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาทำชั้นวางกรงนกและกรงชูก้าใหม่นะครับ ผมเลือกที่จะใช้ไม้พาเลท เพราะว่ามันราคามันค่อนข้างจะถูกหน่อยนะครับ ใช้แทนเหล็กก่อนซึ่งชั้นเก่าๆผมมันเป็นเหล็ก แต่ราคาต้นทุนสูงถ้าจำไม่ผิด ผมเคยทำขาชุดนี้น่าจะเป็นชั้นละ 2,000 นะครับ แต่ไม้พาเลทตอนนี้ผมใช้งบประมาณในการซื้อไม้ไปทั้งหมด 3,000 บาท ก็ตอนนี้ขึ้นขา ไว้รอก็พักเที่ยงก่อน นะฮะยังเหลืออีกผมตั้งใจไว้ว่าใน 3,000 น่ะอยากจะทำให้ได้ทั้งหมด 10 ชุดนะครับ อยากจะตี ไว้สักชุดละ 300อ่ะตอนนี้เสร็จไปแล้ว 3 ชุดนะครับก็จะมีชุดใหญ่สุดแล้วก็ชุดกลางเป็นของชูก้าชุดใหญ่เป็นของนก วางหันหลังชนกันนะครับแล้วก็ตั้งใจจะซ้อนเป็น3ชั้น ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกกิ้งก่าพวกเต่าที่ว่าตากแดดได้นะครับเพราะอยู่ด้านนี้เขาโดนแดด ก็มีอีกัวน่าด้วย เบียด โดนหนูแย่งกล่องไปนะครับเลยได้มาอยู่กรงไว้ก่อน แล้วก็ว่าจะทำกรงหนูตะเภากรงกระต่ายใหม่นะครับเป็นกรงไม้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ก็ผมยังไม่รู้เลยว่าในงบ 3,000 นี้จะได้กี่ชั้น เดี๋ยวจะมาสรุปผลอีกทีนะครับหลังจากทำเสร็จว่าได้ทั้งหมดกี่ชั้นแล้วตกชั้นละกี่บาทนะครับ แต่คำนวณดูแล้วถูกกว่าเหล็กแน่นอนนะครับถูกกว่าเยอะมากเพราะชุดเนี่ย3ชั้นเนี่ย ครั้งแรกผมซื้อไม้ในครั้งแรกเลย900 บาทได้3ชั้นนี้ แล้วก็มีไม้เศษเหลืออีกนิดนึงประมาณเส้นยาวประมาณ 2-3 ท่อน ก็เลยคำนวณว่าถ้าใน 1,000 ได้3 900 ได้3เนาะ ผมซื้อมา 3,000 ก็อาจจะไม่ถึง10ก็น่าจะอยู่ประมาณ9ชั้นนะครับ น่าจะโดยประมาณนะครับ ใช่ไหมเนี่ย 1,000 ได้3 2,000 ได้6 3,000 ได้9โดยประมาณใช่น่าจะได้ประมาณ9ชั้น ไว้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วดูกันอีกทีนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่ชั้นแล้วจะคำนวณออกมาด้วยว่าตก ชั้นละกี่บาท ส่วนไม้เป็นไม้ออกเนื้ออ่อนหน่อยๆนะครับ แต่สภาพน้ำหนักความแข็งแรงเนี่ยทำมันก็โอเคอยู่นี่ผมยังไม่ได้ค้ำกลางอันนู้นเริ่มค้ำกลางแล้วจะใช้ร่วมเลยนะครับนกบนนะครับแล้วก็หนู เป็นชั้นล่างอย่างน้อยเผื่อเวลานกกินอะไรหกก็ตกลงกล่องหนูนะครับเนี่ย ผมกำลังทดลองแล้วก็วัดขนาดดู อันนี้ก็เขียนแบบไม่ได้เขียนแบบกะแบบเอาคร่าวๆจากหน้างานเลยนะครับ โดยประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำต่อตอนบ่าย แล้วก็ผลผลิต ได้พอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเอาเริ่มจากหนูก่อนก็ได้ มาอยู่ที่นี่หนูผมได้ออกไปขายหลายชุดมากแล้วนะ แล้วออกปริมาณที่เยอะมากด้วยอย่างเช่นคอกนี้นะครับ เดี๋ยวติด เป็นใจแอนนะครับเนี่ย เป็นพ่อแม่พันธุ์ใจแอน ออกลูกมาทั้งหมด2 4 6 8 10 12 ตัวนะครับ แล้วก็ที่สังเกตก็คือไม่ตายนะครับลูกไม่ค่อยตายไม่เหมือนตอนที่ผมเพาะที่บ้าน จะกัดกินลูกนะครับ อันนี้12ตัวก็รอด12ตัวเลย แล้วก็ได้ไปขายหลายชุดแล้วอย่างเช่นคอกนี้เนี่ย คอกนี้ได้มา2 4 6 7ตัวนะครับ ออกค่อนข้างเยอะพอสมควร อาจจะดูสกปรกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราให้อาหารในกล่องเลย เขาก็กินอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนประมาณสัก 2-3 วันเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ได้ผลผลิตเยอะอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ออกอันนี้ออกแล้วเพิ่งเอาลูกไปขายเมื่อวาน4ตัว โลโบ ก็ยังทำได้ไม่เยอะมากนะครับค่อยๆสะสม ตอนแรกที่ยังทำไม่เยอะด้วยติดตรงจุดประสงค์นี้ด้วยคือยังไม่มีชั้นวางนะครับตอนแรกนกจะวางด้านบนตรงนี้หมดแล้วก็กล่องหนูจะได้วางแค่ตรงนี้อันนั้นจะพี่หนันเขาทำหนอน ทีนี้ผมตั้งใจคือ ของก็ยังมีไม่เยอะนะแต่ตั้งใจทำชั้นไว้กระตุ้นตัวเองคือทำชั้นไว้เลย กันข้อแก้ตัวว่าเวลาไปเจอของแล้วจะเอาของมาเพาะแล้วบอกโอ้ยยังไม่มีที่วางเดี๋ยวค่อยเอามา ผมจะทำชั้นรอเลยยาวไปเลยนะครับ ทีนี้จะได้ไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวว่าไม่มีที่วาง ทำเพื่อกดดันตัวเองว่างั้นเถอะ ก็เริ่มเอาหงหยกเข้ามาเมื่อวานนะครับ หงหยกเนี่ยจริงๆพ่อแม่พันธุ์ที่ร้านก็มีหลายคู่เวลาเราไปรับมาขายมันมีพ่อแม่พันธุ์มาด้วยอยู่แล้ว ก็เหมือนเดิมครับจะคิดว่าเอ้ยยังไม่มีที่วางเลยไม่ได้เอามาสักที ก็เลยตอนนี้เนี่ยทำชั้นก็เลยเริ่มเอามาแล้ว เดี๋ยวจะเพาะหงหยกต่อด้วยเลยเรือเบิร์ด ตั้งแต่มาเริ่มมีไข่แล้วครับก็ถือว่าเร็วพอใช้ได้อยู่นะ นี่โอ้ย2ฟองแล้วเมื่อวานมี1ฟอง ครับผมว่าสภาพสิ่งแวดล้อมแล้ว อากาศมีผลมากนะครับเนี่ยแป๊บเดียวนกก็ไข่แล้ว แต่อย่าว่าผมนะเรื่องน้ำตะไคร่เนี่ยดูสิครับแดดมันลงนะครับมันแก้ไม่ได้นะครับน้ำกับแดดเจอกันมันก็เป็นตะไคร่ เดี๋ยวเราก็ขยันล้างเอา ชูก้ารู้สึก พี่หนัน ชูก้าท้องกี่คู่นะ6คู่หูเนี่ยเห็นไหม6คู่ ตอนนี้ชูก้าออกลูก6คู่นะครับ ถึงแม้ผมจะมีพ่อแม่พันธุ์น้อยนะแต่ผลผลิตได้เกือบเต็มจำนวนนะเพราะตอนนี้มี2 4 6 8 10มี12คู่ ลูกออกแล้ว6คู่นะ มีผลมากเลยนะครับ ออกมาข้างนอกนี่ผมถือว่าเป็นการคิดถูกนะครับที่ออกมาทำฟาร์มข้างนอก อากาศสภาพแวดล้อมมีผลหมดนะครับ ก็เดี๋ยวตอนบ่ายผมจะทำชั้นต่อแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูตอนจบอีกทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับชั้น วางกรงชูก้ากระรอกชูก้ากับนก แล้วก็อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ ผมจะทำกรงกระต่ายอันนี้ยังได้แค่ฐานรองอยู่นะครับ ก็จะมาสรุปค่าไม้ทั้งหมดต่อชั้นนะครับจะได้โดยประมาณนะครับประมาณ 350-400 บาทต่อ1ชั้น ผมใช้ไม้พาเลทนะครับใน1ชั้นถ้าเป็นกรงนกเนี่ยอย่างเงี้ย จะวางได้ทั้งหมด30ใบนะครับ อันนี้จะงงว่าทำไมถึงได้30ใบใช่ไหมครับก็คือว่า1ชั้นเราจะวางได้5กรงนะครับ5กรงก็คือ1 2 3 4 5มันจะ5กรงเศษๆนะถ้าเราใช้กรงเล็กมันจะได้6กรงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกรงแบบนี้หมด ถ้า5กรงทีนี้ผมจะซ้อน3ชั้นนะครับมันก็เท่ากับ15ใบ ถ้าเป็นฝั่งตรงข้างอีก15ใบก็จะเป็นทั้งหมด30ใบนะครับ ก็คือ1ชั้นเราจะวางได้30ใบในงบประมาณไม่เกิน400บาท มันอยู่ประมาณ 350-400 นะครับโดยประมาณ แต่ถ้าเป็นชูก้านี่ได้เกินนะครับเกิน30ใบ1 2 3 4 5 6จะได้อยู่6ใบนะครับต่อ1ชั้น6ต่อ1ชั้นใช่ต่อ1ชั้นได้6ใบถ้าซ้อน3ก็6 2 12 6 3 18 18 2 36ก็ได้36ใบนะครับถ้าเป็นชูก้าแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนกรงนะครับ จะเปลี่ยนให้เป็นกรงรุ่นเดียวกันอันนี้มันค่อยๆสะสมมาเนาะมาทีละคู่ทีละอะไรอย่างเงี้ยกรงก็เลยไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นกรงรุ่นเดียวกันเบอร์เดียวกันจะได้ซ้อนกันได้ง่ายๆ ก็เสร็จแล้วใช้เวลาทำหลายวันอยู่นะครับเพราะว่า ทำบ้างหยุดบ้างนะครับแล้วไม้ก็ไม่พอก็ไปซื้อไม้มาเพิ่ม เพราะว่าผมเอาไม้เปลี่ยนแปลงแผนมาทำตรงนี้ก่อนเพราะว่ามีผู้บุกรุกนะครับ น่าจะเป็นจิ้งเหลนนะครับมากินหนอนหมดเลย ไม่จิ้งเหลนก็หนูแหละสองอย่างก็เลยเปลี่ยนมาทำตรงนี้ก่อน ก็เลยเสียไม้ไปเลยต้องไปซื้อไม้ใหม่มาเพิ่ม พอซื้อไม้มาเพิ่มก็เลยทำชั้นกระต่ายพร้อมด้วยเลยกรงกระต่ายนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าทำกรงกระต่ายแบบไหนนะครับตอนนี้ทำแต่ฐานเขาไว้เสร็จแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเพิ่มครับสำหรับฟาร์มเล็กๆของผม ก็สวัสดีครับ